นี่นะคะทุกคน กำลังจะนอนแล้วแต่ว่า มันแบบไม่มีอะไรทำเมื่อกี้ก็เพิ่งไปไลฟ์สดใน ไอ จี มานะคะ ใครที่แบบอยากไปดูไลฟ์สดเขาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ กดเข้าลิงก์ ไอ จี ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ description ให้นะคะ ก็เลยจะมาเล่นสไลม์รอนะคะ เพราะว่าแบบไม่รู้จะทำอะไรเมื่อกี้ก็มีคนมาดูไลฟ์สดสองคนนะคะ เขาเล่นสไลม์ สไลม์แบรนด์เขาเอง เนื้อนุ่ม เขาเล่นสไลม์สนุกมากเลยนะทุกคน เขาเล่นสไลม์สไลม์แบรนด์เขาเองเดี๋ยวเขาจะแพ้ เหมือนชีสเลยอะ เดี๋ยวเขาจะทำแบบเป็นอะไรนะ วงล้อมันนั้นให้ดู ชึบ ไอ้ สัตว์ ผมติดหาอะไรเหี้ย แม่งเลย โอ้สลามนี้ ลองหันก่อน บ๊ายบาย ไปนอนกันได้แล้วนะคะ บ๊ายบาย